เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีคนอีสานแห่กลับกรุงเทพมหานครถนนมิตรภาพติดหนึบตำรวจต้องเปิดช่องทางพิเศษระบายรถส่วนที่บขส.คนแน่นไม่เว้นระยะห่าง สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสุรินทร์จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวช้างเก้าเชือกถวายพระพร สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีฮือฮาพบรอยเท้ามนุษย์โบราณนับร้อยปีกลางป่าลึกวังน้ำเขียวชาวบ้านโคราชเตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีคืบคดีคนร้ายเข้าไปทุบทำลายเศียรพระพุทธรูปภายในวัดวิมลวัฒนารามจังหวัดปัตตานีผู้ต้องสงสัยให้การปฏิเสธรับเสพยาจริง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup